Good Morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง RaRin Channel วันนี้เป็นเคล็ดลับที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ กฎเหล็กของการเผาผลาญไขมันคือ การบริหารกล้ามเนื้อควบคู่กับการออกกำลังกายแบบแอโรบิก มีการออกกำลังกายแบบแอโรบิกชนิดหนึ่งนะคะ คนไทยหลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีเลย แอโรบิกแบบที่เราเจอคุณลุง คุณป้า น้องๆ หนูๆ คุณพ่อคุณแม่ เต้นที่แถวหน้าโลตัสบิ๊กซีนั่นเองนั่นแหละค่ะ เต้นมันๆพร้อมเพลงสนุกๆ แบบนั้นแหละค่ะ ที่เรียกว่าเต้นแอโรบิก เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าทำไมคุณหมอเขาถึงสนับสนุนให้ทุกคนไปออกกำลังกายแบบแอโรบิกกัน ก็เพราะว่าร่างกายของผู้หญิงเรามีไขมันมากค่ะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อน้อย ทั้งนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยมันยังลดลงในแต่ละปีตามวัยด้วย เหมือนตอนก่อนๆที่เราได้คุยกันไปแล้ว ไขมันก็มาก กล้ามเนื้อมันก็น้อยอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเราแก่ตัวลง อัตราส่วนของไขมันในร่างกายมันก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ มันจึงส่งผลให้ร่างกายของเราเกิดการเปลี่ยนแปลง รูปร่างเราดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ หากเราต้องการจะหยุดการสะสมไขมันหรือความเปลี่ยนแปลงในตัวเราแบบนี้ ก็จะต้องเริ่มออกกำลังกายด้วยการบริหารกล้ามเนื้อนะคะ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะจำว่าการเต้นแอโรบิกนะคะ เหมือนที่เบลได้พูดไปในตอนต้นแล้ว นี่ก็เป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกชนิดหนึ่งค่ะ มันเป็นเพียงชนิดหนึ่งเท่านั้นนะคะ จริงๆการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยมันกว้างมากค่ะ มันมีขอบเขตที่มากกว่าการเต้นนะคะ มันมีอะไรอีกบ้างล่ะ มันก็จะมีการวิ่งระยะไกลค่ะ การว่ายน้ำ การปั่นจักรยาน การเดินเร็ว การปีนเขา การกระโดดเชือกนะคะ หลักๆเลยก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ใช้ระยะเวลานานหน่อยในการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็จะต้องทำให้การหายใจเนี่ยเข้าเยอะๆนะคะ เพราะว่าหลักการของการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ก็คือการที่เราเนี่ยจะใช้ตัวอากาศหรือออกซิเจนนะคะ ที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยไปเป็นตัวช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ไขมัน แล้วก็โปรตีนนั่นเองค่ะ อันเนี้ยก็คือคำว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ เพราะฉะนั้นการเต้นแอโรบิกเนี่ยมันเป็นเพียงหนึ่งในวิธีการออกกำลังกายแบบนี้เท่านั้นเอง มันมีรูปแบบเยอะมากค่ะ เราเลือกอันที่เราชอบได้เลย แต่อย่างเบล เบลก็ชอบเต้นค่ะ เบลคิดว่าการเต้นเป็นการออกกำลังกายแบบหนึ่งที่เบลรู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็ได้สุขภาพไปด้วย อันนี้เบลก็ชอบเหมือนกัน แต่ใครนะคะที่อยากออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นการเต้นเสมอไป อาจจะเป็นอะไรที่เบลได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ได้หมดเลยค่ะ พอคนเราสูงอายุขึ้น กล้ามเนื้อมันจะเล็กลง แล้วก็ไขมันมันจะเพิ่มขึ้น โดยธรรมชาติมันเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้การออกกำลังกายแบบแอโรบิก มันจะมาช่วยเผาผลาญไขมันให้เรานะคะ การออกกำลังกายชนิดนี้จะช่วยกำจัดตัวไขมันต่างๆในตัวเรา ทำให้มันพอกพูนน้อยลง พอกพูนช้าลง แล้วก็ที่คุณหมอบอกว่าให้บริหารกล้ามเนื้อไปด้วยเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่อย่างนี้ เพราะว่าการที่เราบริหารกล้ามเนื้อจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายอะค่ะ เขาหลั่งฮอร์โมนอะดิโพเนคตินนะคะ มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันค่ะ ดังนั้นพอทำคู่กันการบริหารกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็เหมือนมาเสริมประสิทธิภาพให้การเผาผลาญไขมันมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ทุกคนสามารถที่จะกลับไปฟังเคล็ดลับที่ สิบเจ็ด ได้นะคะ ได้พูดเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อเอาไว้แล้วค่ะ แล้วก็อยากจะเสริมอย่างนี้ว่าการบริหารกล้ามเนื้อแล้วก็การออกกำลังกายแบบแอโรบิกเป็นสิ่งที่เสริมกันแล้วยิ่งดี เหมือนคนเราทาน้ำตบเสร็จมันก็ต้องทาเซรั่มใช่ไหมคะ ทาเซรั่มเสร็จก็ต้องทาครีมต่อค่ะ ตื่นเช้ามาก็ต้องทากันแดด คือมันเป็นสิ่งที่ทำไปด้วยกันแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยสวยอ่อนเยาว์เปล่งปลั่ง คือมันต้องไปด้วยกันนะคะ ทำด้วยกันแล้วดีค่ะ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ถ้าทำควบคู่กันมันก็คือยิ่งส่งเสริมกัน มันก็จะยิ่งเร็วนะคะ แล้วก็ยิ่งเห็นผลชัดนั่นเองค่ะ มันมีแต่ดีกับดีนะคะ โดยเฉพาะไอ้ตัวฮอร์โมนอะดิโพเนคตินเนี่ย นอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญไขมันแล้ว ยังทำหน้าที่ซ่อมแซมหลอดเลือด และช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้หลอดเลือดเนี่ยมันแข็งตัวด้วย ดังนั้นเนี่ยการบริหารกล้ามเนื้อให้หลายอย่างนะ สวยด้วย เผาผลาญไขมันด้วย ซ่อมแซมหลอดเลือด ป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแข็งตัวด้วย คือดีหลายอย่างอะค่ะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงกระฉับกระเฉง อยากไปทำนั่นทำนี่ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เหมือนตอน สิบเจ็ด ที่เราได้เล่าไปแล้วว่า กล้ามเนื้อมันก็มีทั้ง slow twitch fast twitch ใช่ไหมคะ มันก็มีหน้าที่ต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรเนี่ยมันมีแต่ได้กับได้ มันมีแต่ดีกับดีนะคะ คุณหมอก็มีโน้ตบอกเราด้วยในตอนนี้นะคะว่าคนที่มีรูปร่างแบบลูกแอปเปิลก็คือป่องตรงกลางนะคะ เป็นคนที่อ้วนแบบมีไขมันในช่องท้อง ส่วนคนที่มีรูปร่างแบบลูกแพรนะคะ ก็แปลว่าข้างบนจะดูผอมแต่แบบมาป่องแถวๆท้อง รวมไปถึงตรงบริเวณต้นขาหรือสะโพกอะนะคะ เป็นคนที่อ้วนแบบมีไขมันใต้ผิวหนัง ผู้หญิงส่วนมากเป็นประเภทมีไขมันใต้ผิวหนังค่ะ ส่วนไขมันในช่องท้องเป็นไขมันที่ขจัดได้ยากต้องควบคุมเรื่องการกินอาหารนะคะ แล้วก็ต้องเสริมด้วยการออกกำลังกายด้วยถึงจะสามารถแก้ไขไขมันบริเวณช่องท้องได้ค่ะ จบแล้วนะคะ กับเคล็ดลับที่ ยี่สิบเอ็ด กฎเหล็กของการเผาผลาญไขมัน คือการบริหารกล้ามเนื้อควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกค่ะ สำหรับเช้าในวันพรุ่งนี้มาพบกับเคล็ดลับที่ ยี่สิบสอง กัน ช่วงเวลาทองของการลดหุ่นคือบ่ายสองโมง เออ บ่ายสองโมง ทำไมมันถึงต้องเป็นบ่ายสองโมงอ่ะ เบลก็งงนะ เมื่อก่อนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่แบบเบลแบบหยิบชานมไข่มุกมากินเลยนะ บ่ายสองโมงเนี่ย มันคงต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างแหละเวลาเนี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาฟังพร้อมกันในเช้าวันถัดไป เช้าวันพรุ่งนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีความสุข และก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน สวัสดีค่ะ